วันนี้มาลงแรงมาเจอแผดเลยวะเนี่ยสี่สหนึ่งสดูกองหน้าเขาดิ3ตัวโห oh. แบบนี้หวานเจี๊ยบเลยนะเพราะว่าไม่มีปีกเป็น cf 2ตัวแล้วก็เป็น ss ตัวหนึ่งนะครับมันก็จะกลายเป็น3ตัวเขาเนี้ยตรงกลางเขาน่าจะน่าจะรัะ่วนะกลาง3มตัวก็จริงแต่ว่าผมว่าตัวหนึ่งอะ่ะตัวหนึ่งอะ่ะมันจะขึ้นไปด้านบนมันก็จะกลายเป็นหน้าทั้งหมดหน้าสี่ตัวปะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แคออ่นั้นแหละขออนุญาตเปิดเสียงแบบคนภาคเพิ่มนะฮะเออว่าม,มีเสียงคนภาคนะออโอเค

ของเต้กูโดนชุบหายล้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแผนเขาจะเก่งไหมนะแผนนี้ผมไม่เคยเจอนะแต่ลงแรงมาเนี่ยไม่ไม่เคยเจอนะแผนที่แบบใช้กองหน้าสามคนเลยแบบยืนเรียงกันเลยอ่ะอแต่ว่าไปก็เอาเรื่องอยู่นะมมฮัดซาาล ฮ้ยแต่เขาเล่นเป็นนะเนี่ยเฮ้ยเ,เธอเอานะไปเอเเอาไปก่อนโอ,โอ,โอ้จะได้ยิงยูเลี้ยวเยอเสวยาล่า Manchester united! well it would have been harder to miss yeah i think we may have had too many defenders ball watching them because they just lost sight of the real danger manchester united it's first blood here yeah and they know there's plenty of work left in this one before they can actually say that the job is over me mm -hmm. he's only too happy to take Here's the shot ตองเตะมานี่นี่วะเน่ยโดนนเสาเฉยผู้ชาถชายไปทั้ไกลลูก <that is S 1> พี่กู <like it. S 1> ไปรับผมเนี่ยล็อกอีกทีหนึ่งแล้วเปิดซ้ายได้ไหมเปิดไม่ดีวะ กษิยานครับเปิดมาโอเคขี้าโอเคอเฮ้ยอะไรอยเงี้ยดุ้ยเกือบโดน And we have our very first corner. Okay. clears. Bye -bye, Basala. Basala well seen, seen. Saw that and now a sudden 1-0 <laughs> here just before the break. And it looks as though it's going to stay that way for now. Choice. going <laughs> oh. well right? We've been สองฮวงมินสูงฮวงม่นสเยอะแข่งปักลื้อันดี้แข่งก็แข่งเจอกันหน่อยซาร่ามวนไปซาร่าซาร่าก็บแวกฟองอ้าอะไรอ่ะจาก์กำลังนี้ยังเลยจะได้ะิีอยู่แล้วเกย์เรายังไม่เปลี่ยนตัวน,นะซาร่าวันนี้ถือว่าเล่นดีเลย We learned from the first 45 minutes. Haven't played that badly. Getting caught again on the counter-attack is unlikely. They're switched on to that, and still very much in this <laughs> game. <laughs> <laughs> Manchester United win at half-time it's an unusual turn of events and it was an honest out I suppose it can happen to anyone. Well who saw that coming? It has certainly made things interesting. Okay. Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these. Over to the left. made <coughs> <the> <coughs> it. He's played it long. And it's Son Kyung Min. มาลาโดน้าเหรอมาลาโดน้าเหรอมาลาโดน้าเหรอฮะเนี่ยกองเต้ผมว่าเป็นนักเตะที่เก่งนากเก่งจริงๆนะครับแบบแบบมันฟิตอ่ะคือมันวิ่งดนทุกตำแหน่ง Alexander Arnold. Oh. Messi. Maritona. Maritona. Okay, have And he looked every bit the Maritona. Maritona. Oh, That's very, very good. You can't ask for much more than that. Maritona. Oh good read. ล้วจ่ายลูกนี้หลุดเลยรได้มงเรียบร้อยเลยผมจะสองปัะตนะโยนครับอ้าวยังไงยังไง แล้วแทงไปลูกนี้ผมซ่าล่าได้กระชากหูไม่ผ่านหรอกขวานมมนมไปตัวนั้นไปละโอเคบาตัวนี้บาตัวนี้ก็เก่งไอ้โหไม่น่าชมเลยไอ้ชิบหายใจตายเสียแลย้วนี่ไปแล้วโหูไปจับบอลลูกนี้นี่ นี่ไงผมนี่ไงไปมาเน่ดุงกับก่อลไล่มาด้านหลังครับผมดุงกับผม,มแล้วยกมาแล้วให้โมงถีบแม่งเลยแฮตทิกเฉยเอาดิไรเดอร์คลิกเข้าไป สามศูนพูนสวัสดนะทุกคนเกมนี้ผมชนะนะครับอ้าวอ้าวโอ้โหเสียดาย เอาเรื il, ่อง4-0ว่ะหมดจับจบสกอร์5ครั <laughs> ้งนะฮะดูดิจบสกอร์5ครั้งนะครับเป็น4ประตูนะครับผมจับนะเอาลืมก็อย่าหาทำหน้าแผนหน้าสาเป็นยังเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าผมคงหรืออาจจะคง โอเคครับก็ถ้าชอบ, s <S บออก it, อบย็ยินดเป็นแรงกกับสายร้ไยเจอใหมคลินนหน้าครับ